บำบัดจิตด้วย Crystal Singing Bowl เสียงใส ๆ ที่เปลี่ยนคลื่นจิตได้จริงหรือ คุณเคยฟังเสียงใส ๆ ที่เหมือนพาคุณลอยออกจากความคิดวุ่นวายไหม แล้วคุณคิดว่าแค่เสียงจากถ้วยแก้วคริสตัลสามารถเปลี่ยนจิตใต้สำนึกและพลังงานในตัวเราได้จริงหรือเปล่า เราจะมาทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องมือบำบัดที่ทรงพลังที่สุดในโลกของพลังงาน นั่นคือ Crystal Singing Bowl หรือขันคริสตัลบำบัด Crystal Singing Bowl ไม่ใช่แค่เครื่องดนตรี แต่คือพาหนะแห่งความถี่ที่พาเรากลับเข้าสู่ภาวะสมดุล เพราะทุกเซลล์ในร่างกายเราต่างตอบสนองต่อคลื่นเสียง และเสียงจากคริสตัลนี้มีความบริสุทธิ์สูงมาก จึงสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ลึกเป็นพิเศษ เทคนิคการบำบัดจิตด้วย Crystal Singing Bowl มีอะไรบ้าง 1. การตั้งเจตนา ก่อนเริ่ม ให้คุณหลับตา หายใจลึกๆ และตั้งเจตนาในใจ เช่น ขอให้เสียงนี้ปลดปล่อยพลังงานลบ และเติมพลังชีวิตใหม่ให้ฉัน การตั้งเจตนา ช่วยให้เสียงเชื่อมกับจิตใต้สำนึกได้แม่นยำยิ่งขึ้น 2. การเลือกความถี่ของขัน แต่ละใบจะมีเสียงประจำจักระ เช่น C เท่าฐาน D เท่ากับสะดือ E เท่ากับใจ F เท่ากับคอ G เท่ากับตาที่ 3 A เท่ากับมงกุฎ ให้เลือกตามอารมณ์ หรือภาวะที่อยากเยียวยาในวันนั้น 3. การตีและหมุนรอบปากขัน เริ่มจากเคาะเบาๆ เพื่อปลุกเสียง จากนั้นใช้ไม้ หมุนรอบขอบขัน อย่างช้าๆ สม่ำเสมอ ระหว่างนั้นหายใจลึกๆ และปล่อยให้เสียงไหลผ่านร่างกาย โดยไม่ต้องคิดอะไร 4. การนอนฟัง หรือนั่งฟัง ท่านอน ให้วางขันข้างลำตัว หรือบนจักระที่ต้องการเยียวยา ถ้านั่งสมาธิให้วางไว้ด้านหน้า แล้วปล่อยเสียงให้ล้อมรอบคุณ เสียงจาก Crystal Singing Bowl จะเข้าสู่จิตแบบนุ่มนวล ช่วยให้ปล่อยความเครียด ซึมเศร้า ความกลัว และเปิดใจรับพลังใหม่ๆ คุณเคยฟังเสียงจาก Crystal Singing Bowl แล้วรู้สึกอะไรบ้าง มันพาคุณไปสู่ภาวะสงบ หรือปล่อยบางสิ่งในใจได้ไหม คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ ไว้ด้านล่างได้นะคะ เราอยากฟังเสียงจากใจคุณ สนใจเรียนรู้ การใช้ Crystal Singing Bowl ในการบำบัดจิต เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต ติดต่อได้ที่ ศูนย์พัฒนาศักยภาพพลังจิตใต้สำนึก